โอเค
เริ่มดีเว้ยหาดิ
เปิดเกมกันเร็วนะครับ อาจารย์ตงฟานเปิดเกมเป็นเม็ดซ้าย ตัวเล่นเป็นม้าเทียมดูเหมือนจะต้องปูเบี้ยคู่กลางสู้นะฮะ
เอาลืมจริง
ตัวนี้แหละ เอาไว้สู้กับม้าซ้ายเม็ดซ้ายครับมัน เล่นกันได้
ใช่ใช่
อาจารย์ตงฟานกินตัดเข้าไป ยังเบี้ยยันเอาไว้ ต้นเดินโคนขึ้นไป เต็มรูปแล้วนะครับ กลายเป็นสีแดงเปิดเสร็จก่อนนะฮะ ทิมเบี้ยครับอาจารย์ตงฟานก็ทิมเบี้ยเหมือนกันนะปิดเกมซ้ายมือไปเลยจะเอาขุนไปอยู่นะครับเนี่ยดูแผนแกนะครับ สังเกตว่าซ้ายมือจะเป็นตำแหน่งของขุนขาวที่ปลอดภัย เนี่ยฮะบริเวณเนี้ยเอาขุนตัวนี้มาอยู่นะครับเบี้ยแดงมันกันเรือให้อยู่ค่อนข้างแข็งแล้วเม็ดตัวนี้มันเป็นตำแหน่งยืนของมันตรงเม็ดซ้ายเป็นทรงที่แข็งแกร่งนะเอาไว้เน้นตั้งรับได้แข็งแกร่งดี แต่ถ้าคู่ต่อสู้เพียงพ้ำก็โต้กลับได้เช่นกัน
เฮ้ย ทีบวิ่งเว้ย
ตอนนี้ก็โยกย้ายตัวหมากอยู่นะครับ หลังหาช่องทาง ดูเหมือนว่าคนที่จะเลือก เปิดฉากเนี่ยต้องเริ่มเปิดฉากต้องเป็นสีขาวแล้วล่ะดูจากทรงเบี้ยเนี่ยเพราะพี่ต้นขยับอะไรไม่ได้นะกินก็เป็นรองเบี้ยพี่ต้นขยับไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อาจารย์ตงฟานแล้วนะครับว่า จะเปิดเกมตอนไหนก็คือการ น่าจะต้องแทงเบี้ยตัวนี้นะแทงเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาเพื่อระเบิดโซนนี้ออกไปทีนี้จะทำอย่างนั้นได้นะตัวใหญ่ต้องพร้อมก่อนมีเรือตัวนี้ยังไม่พร้อมนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยอาจารย์ตงฟานได้แท่นนะ เบี้ยพี่ต้นเริ่มแตก ตัวนี้ออกพวกมา เป็นจุดอ่อนนะครับเบี้ยตัวนี้ ฟานมาไปจับกินเบี้ยพี่ต้นถอยโคนไปผูกพี่ต้นนี่ก็สไตล์เหนียวเหมือนกันนะครับ
หลบกันหน่อยเว้ยหาเว้ย ดูแล้วมันเอาทำ
ตอนนี้ก็ต้องไปโฟกัสที่เม็ดนะครับ
เอาได้ยังไงสอง
ถ้าเม็ดถูกกำจัดเมื่อไหร่ก็จะเริ่มบุกกันง่ายขึ้นอ้าว ตี โอ้เดินกันเร็วมากเลยผมมองไม่ทันเลยโคนไปกินใช่ไหมโคนแรกสอง โอ้ จารย์ตงฟานหมัดเคลี้ยงควายใส่ฮะ <laughs> มีกินลูกก่อนครับ ต้องกินลูกอีกครับเพื่อชิงทีเดินครับ จารย์ตงฟานแทงเบี้ยตัวนี้ครับปูเบี้ยคู่ไล่เม็ดด้วย ต้นจะเอายังไงกินไหมต้องกินก่อนค่อยว่ากัน พี่ต้น จะปล่อยให้กินเม็ดแล้วจะหงายครับ จารย์ตงฟานกินครับ กันหงายได้ไหมไม่ได้ก็แสบดีเหมือนกันนะพี่ต้นเนี่ยมันนะครับมัน มีแผนจะกินม้านะครับจารย์ตงฟานจะหย่อนม้าไปไล่เรือนะ แม่แสบจริงๆม้าไปไล่เรือแล้วจะเอาเรือซัดม้า <laughs> ต้นขยับขุนไปผูกได้ไหมขยับขุนไปผูกเบี้ยตัวนั้นไหลทันทีจี้หงาย พี่ต้นเขาจะได้ทำก่อนจะได้หงายไล่โคนก่อน นี่หย่อนม้าไม่ได้แล้วหย่อนม้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เอาเรือไปจับกินเบี้ยดื้อๆนี่แหละครับ จับทื่อๆเลยฮะ พี่ต้นเอาเรือไปเสริมอีกครับจะหงายมีจังหวะโดดม้าไปไล่เรือได้ทีหนึ่งโดดม้าไล่เรือไม่มีแต้มต่อ ไล่เรือ ต้องแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนครับโดดไล่เรือเพราะเดินตัวอื่นโดนหงายหมดเลยครับ ต้นกิน ถอยไปไล่อีกครับ
โอ้ ว่าจะได้กินตัวนี้มันลำบากจริงๆเลย
อ้าวกินคืนครับโอ้โหแต้มนี้สวยครับแม่ม้าจูโลก ม้าตัวนี้โอ้โหจังหวะสวยงามครับ หล่อเลยฮะม้าขาว แต่ตงฟานโดดม้าไปจะกินเบี้ยครับเบี้ยหน้าขุนครับจับกินสอง พี่ต้นลุกไปทิ้งก่อนครับ ค่อยคุยกันทีหลังลุกก่อน ถอยโคนบังดื้อๆเนี่ยครับ ถ้าม้าไม่อยู่มีลุกลอยสวยแต้มตอนนี้แต้มมันเยอะแยะไปหมดต้องค่อยๆอ่านนะครับ เกมกำลังมันเลยนะเนี่ย
ก็ไม่กินยังไงก็แท้เด็บ้า ร้ายกาจ
ล้อเหรอ ล้อไปล้อมาแล้วนะโอ้โหมีตาล้อไว้แสบนะน่าจะออกเสมอเนี่ย
เสมอ
ล้อครับโอ้โหเสมอกันครับ กำลังมันเลยตื่นเต้นดีนะเกมเนี่ยสนุกมากเลยนะครับถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ